ข่าวด่วนมาอีกแล้วครับทุกคนล่าสุดนะครับเมื่อคืนหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก็ได้ไปเล่นที่จังหวัดขอนแก่นนะครับและนางเอกสาวตุ๊กตาบาร์บี้ของเราน้องก้อยชาลินีก็ไม่ได้มาขึ้นเวทีอีกเช่นเคยนะครับแต่เป็นคุณสุสายใยนะครับที่ได้มารับหน้าที่แทนนะครับและพี่อุ้มก็ต้องขอชื่นชมคุณสุสายใยนะว่าทำหน้าที่ได้ดีมาก ไม่ขาดตกบกพร่องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาเรื่องน้ำเสียงต่างๆเนี่ยคุณสุสายใยเขาก็เลื่องลือกันอยู่แล้วนะครับมาทำหน้าที่น้องก้อยได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับสำหรับเมื่อคืนนะครับและพระเอกวัดศิวดลเนี่ยเราก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยพระเอกวัดก็ถึงขั้นร้องไห้ออกมาเลยนะเพราะว่าเข้าใจนะครับเพราะว่าการแบบคือทำหน้าที่ด้วยกันมาเป็นระยะเวลานานทุกวันเนี่ยนะครับแต่วันนี้เนี่ยไม่มีเธอแล้วก็คือน้องก้อยชาลินีนั่นเองนะครับพระเอกวัดก็ถึงขั้นร้องไห้ออกมาเลยนะครับอ่ะวันนี้นะครับพี่อุ้มก็ต้องขอชื่นชมนะครับนางเอกสาวนะครับสุสายใยแล้วกันเนาะที่ได้มาทำหน้าที่แทนน้องก้อยชาลินี ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมมากๆนะครับแล้วก็แฟนคลับเนี่ยก็เข้าไปให้กำลังใจเยอะแยะมากมายเลยนะครับนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกคนด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้น้องก้อยชาลินีก็ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงใดๆเลยนะครับก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ทางน้องก้อยด้วยนะครับส่วนคลิปนี้นะครับก่อนจากไปพี่อุ้มก็ต้องขอให้ทุกคนนะกดไลค์กดแชร์พี่อุ้มด้วยนะครับฝากคอมเมนต์มาได้นะเป็นกำลังใจพี่อุ้มด้วยนะครับไปแล้วนะครับ